พี่มีคนแอบดูหนูอาบน้ำอะแล้วบานพับในห้องน้ำเนี่ยมันก็ปิดลงมาไม่ได้พี่ช่วยไปดูให้หน่อยได้ไหมว่ามันซ่อมได้หรือเปล่าอะ
ถ้ามันพับไม่ลงเนี่ยมันก็แสดงว่ามันเสียอีกอย่างพี่ไม่ใช่ช่างสักหน่อยจะไปซ่อมไง
ถ้าเรียกให้เขามาเปลี่ยนเนี่ย ก็น่าจะต้องรอพรุ่งนี้ งั้นวันนี้เนี่ยเราไปเช่าโรงแรมนอนกันก่อนไหม
เพื่ออะไรอ่ะ หนูจะทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ได้ไหม ออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็ใช้เงินฟุ่มเฟือยเสียเงินไปเยอะแยะ พี่ว่าหนูกลับไปอาบน้ำเถอะไม่มีอะไรหรอก
นี่พี่
โอ้ยเลิกระแวงได้แล้วนะ ใครมันจะมาแอบดูหนูอาบน้ำว่าหนูก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นสักหน่อย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสวยหรือไม่สวยอะ นี่มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยเลยนะ
เออได้ เดี๋ยวพี่เรียกช่างให้ งั้นวันนี้หนูก็ไปใช้งานก่อนแล้วกัน คนเขาดูแล้วเขาก็ไปทำอะไรไม่ได้สักหน่อย
นี่ หนูทนไม่ไหวกับพี่แล้วนะทุกครั้งเวลาที่มีปัญหาเนี่ยพี่ก็เอาแต่หลบหรือไม่ก็โทษคนอื่นอยู่ตลอดเลย เราเลิกกันเถอะ หนูไม่อยากอยู่กับคนขี้ขลาดที่ไร้ความรับผิดชอบแบบพี่อีกแล้วแล้วถ้าพี่อยากจะอยู่เนี่ยพี่ก็อยู่ไปคนเดียวเลยนะหนูจะออกไปเอง
แฟนเก่าฉัน เมื่อเจอปัญหาก็มักจะหลบหลีก เพราะกลัวว่าจะเสียเงินในการแก้ปัญหา หลังจากนั้นเมื่อมีความรักครั้งใหม่
เฮ้ย ทำไมเปิดไม่ได้เนี่ย ที่รักหนูเปิดประตูไม่ได้อ่ะพี่ไปเอากุญแจไขจากด้านนอกเปิดให้หนูหน่อยได้ไหม
มาแล้วครับ เฮ้ยกุญแจก็ไขไม่ได้อ่ะ ก่อนประตูน่าจะเสีย
ทำไงดีเนี่ยคือว่าหนูมีนัดคุยกับลูกค้าคนสำคัญแล้วเดี๋ยวหัวหน้าเนี่ยเขาก็จะมาดูงานด้วยหนูไปสายไม่ได้นะเนี่ยทำไงดีวะ งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูเนี่ยไปหาอะไรมางัดเองก่อนก็ได้
ที่รักที่รักไม่ต้อง ที่รักถอยออกไปหน่อย
นี่พี่จะทำอะไรเนี่ย
เปิดได้แล้วรีบไปหาลูกค้าแล้วเดี๋ยวตรงนี้พี่จัดการเอง
ขอบคุณนะ
หนูไม่ต้องห่วงนะพี่เรียกช่างมาแล้ว อีก1 ชั่วโมงก็น่าจะมาถึงแล้วว่า เดี๋ยวพี่จะให้ช่างเนี่ยเปลี่ยนกลอนประตูใหม่ให้ทั้งบ้านเลยขอให้ขายงานได้นะ
หนูจะให้ของขวัญขอบคุณอะไรพี่ดีล่ะ ฮีโร่ของหนู
หนูพาพี่ไปเลี้ยงข้าวก็พอละเพราะตอนเนี้ยพี่หิวมาก
จนได้มาเจอเขา ฉันถึงได้รู้ว่าเสน่ห์ที่แท้จริงของผู้ชายไม่ใช่แค่คำพูดหวานๆ แต่เวลามีปัญหาไม่ตื่นตระหนก แถมยังตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างเด็ดขาด
โอ้ยทำไมช่วงนี้หน้าโทรมแล้วก็พังมากเลยเนี่ยผิวหน้าก็แย่ แล้วเดือนหน้าเนี่ยหนูก็ต้องไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้เบนอีกถ้าจะเข้าคลินิกก็ไม่น่าจะทันแล้วอะหน้าพังขนาดนี้จะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวได้ยังไงเนี่ย
ไม่ต้องห่วง พี่จัดเซ็ตกู้หน้าไว้ให้หนูแล้ว รับรองว่าหน้าของหนูเนี่ยจะดีขึ้นภายใน7 วันแน่นอน
พี่แต่ว่าครีมกระปุกนี้เนี่ยมันแพงมากเลยนะพี่ซื้อมาทำไมเนี่ย
ไม่แพงเลยนะ เพราะตอนนี้ TikTok Shop มีแคมเปญ 11 11 ลดอลังแห่งปี ใหญ่ที่สุดในรอบปีเลยช็อปได้ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 11 พฤศจิกายนนี้ มีแจกคูปองส่วนลด 99% ด้วยนะ และมีสินค้าหลากหลาย เช่นอิฟแฟชั่นราคาถูก เซโลมอน และกรีนฟอสด้วย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูขอช็อปเยอะๆเลยได้ไหมแต่ว่าเช็คบิลที่พี่นะ
อืม ได้สิ
เบนซ์ยินดีด้วยนะแก
เฮ้ยตั๊ก โห ว่าแต่แกไปทำอะไรมา สวยขึ้นเยอะเลยอะ แต่ว่าวันนี้ฉันเป็นเจ้าสาวอะฉันจะสวยที่สุดนะ
<laughs> ฉันเนี่ยรับประกันเลยนะว่าไม่มีใครสวยไปกว่าแกหรอก
ตั้งแต่แกคบกับไฟเนี่ย แกดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะ
นี่พี่ทำไมรุ่นน้องของพี่ต้องมาเรียกหนูว่าป้าด้วยก็รู้กันอยู่นี่ว่าอายุเท่ากันอะ
แล้วรุ่นน้องพี่มันพูดผิดตรงไหนอะดูสารรูปหน้าตัวเองสิ ทั้งโทรมหย่อนยาน แถมหยาบอีกต่างหาก นี่ก่อนจะว่าคนอื่นเนี่ย ดูสภาพตัวเองบ้าง
เอ้าก็ตอนนั้นที่หนูจะซื้อครีมเนี่ยพี่ก็บอกว่ามันแพงแต่พอมาตอนนี้พี่มาบอกว่าหนูหน้าโทรมเนี่ยนะ
โอ้ยโอเคโอเคโอเค หนูสวยที่สุดในสายตาของพี่เลย หนูไม่ต้องมาสนใจเลยนะว่าใครจะว่าหนูยังไงเนี่ย พอใจยัง
จ้าไปกันได้ละ
อ้าวที่รักกลับมาแล้วเหรอ เป็นไรอ่ะ ทำไมหน้าดูเครียดๆจัง
อย่าพูดถึงเลยก็วันนี้หนูไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้มีรถส่งของที่ไหนเนี่ยขับรถมาชนรถหนูแล้วก็หนีไปเลยอ่ะแต่ยังดีนะที่หนูถ่ายไว้ทัน ตอนแรกหนูก็นึกว่ารถเราเนี่ยจะไม่เป็นไรมากแต่พอหนูซื้อของเสร็จเนี่ยกลับมาถึงได้รู้ว่ารถเราเนี่ยเป็นรอยลึกมากเลยจากนั้นเนี่ยหนูว่าจะไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดแต่ก็ซวยซ้ำซวยซ้อนมากเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยเขาซ่อมถนนกล้องวงจรปิดก็เลยถูกตัดไปหมดเลยอ่ะ
แล้ว หนูเป็นไรไหมอะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
หนูว่าไม่เป็นไรหรอกแค่ไม่สบายใจเฉยๆอะรู้สึกหน่อยๆ
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเรื่องนี้พี่จัดการเอง
เฮ้ย นี่ ใครมาขูดรถเราแบบเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวหนูโทรแจ้งตำรวจแป๊บนึง
โอ้ยไม่ต้องโทรหรอกนะ หนูคิดว่าตำรวจจะมาจับคนร้ายได้งั้นเหรอ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องชดใช้เลย พี่ว่าน่าจะเป็นเด็กแถวนี้แหละที่มันถอยมาโดนรถเราอะ
แล้วพี่จะทำไงอ่ะพี่จะปล่อยไปเฉยๆแบบนี้เลยเหรอ
แล้วหนูจะทำให้มันยุ่งยากทำไม หนูมีประกันหนูก็เรียกประกันมาเคลมสิ นี่ถ้าตำรวจมาจับเพื่อนบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติดนะ เออช่างมันเถอะนะไปกลับบ้านเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกัน พี่ นี่พี่โอนเงินให้หนูทำไมอ่ะ
นั่นไม่ใช่เงินของพี่ แต่เป็นเงินค่าชดเชยที่หนูควรจะได้ต่างหากล่ะ
ค่าชดเชย ค่าชดเชยจากไหนเหรอ
ก็จากคนที่ชนหนูไง พี่ไปนั่งเฝ้าจนเจอ
แล้วพี่ไปเจอเขาได้ยังไงเนี่ย ก็คนแถวนั้นเขาเป็นคนบอกหนูเอง ว่ากล้องวงจรปิดแถวนั้นมันใช้งานไม่ได้นี่
ก็รูปที่หนูถ่ายให้อ่ะ จริงๆเขาเป็นไรเดอร์นะ ไรเดอร์ส่วนใหญ่อ่ะมักจะมีที่รอประจำ พี่ก็เลยเอารูปที่หนูถ่ายไว้อ่ะไปนั่งเฝ้าตามจุดต่างๆที่เขารวมตัวกันอ่ะสุดท้ายก็เจอตอนแรกอะนะเขายังไม่ยอมรับนะแต่พอพี่เอารูปให้เขาดูอ่ะเขาก็เลยยอมไง
พี่นี่เก่งที่สุดเลยนะ นี่แหละคือเสน่ห์ของผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่
ก็เพื่อหนูอ่ะพี่ทำได้ทุกอย่างแหละ
รักที่สุดเลยค่ะ